โอ้กราบสวัสดีวัยรุ่นและพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในสถานการณ์ที่แม่งโคตร what the fuck เลยนะตอนนี้เฮ้ยไหนจะอะไรอ่ะไหนจะโรคระบาดโควิดนะครับผมแล้วก็ค่าของที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันแต่ค่าครองชีพที่แม่งก็ต่ำลงต่ำลงเลยนะหมูแพงมันก็ให้ไล่ไปแดกอย่างอื่นนะครับผมแม่งเอ้ยไม่รู้จะแดกอะไรเลยหรือจะแดกขี้เนี่ยแหละไอ้สัส โอเคบ่นมามากพอแล้วนะครับผมบ่นไปก็เท่านั้นแหละแม่งไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกนะยังไงเราก็ต้องสู้และอดทนต่อไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับผมเราเกิดเป็นคนไทยต้องอดทนนะ10ล้อชนต้องไม่ตายนะจ๊ะมา ก็อยู่กับผมเกมมิ่งคาเฟ่คุณลุงเล่นเกมนะครับผมในเกม Super Mega Champion นะซึ่งแม่งไม่ได้เข้ามาเล่นซ้ำนานเลยเปิดเข้ามาอีกทีเอ้าไอ้ห่าซีซั่น11แล้วเอ้ยยังไม่ได้ตั้งตัวเลยโอเคเรามาดู Battle Pass ซีซั่น11กันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างเออไปดูกันเลย ก็แน่นอนนะครับผมมีทั้งหมด 2 ชุดให้เลือกนะครับผมทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่นะก็เลือกเติมตามอัธยาศัยของกำลังเงินของทุกคนเลยนะครับถ้าใครไม่รีบก็เอาชุดเล็กไปก่อนแล้วกันนะค่อยๆเก็บ Battle Pass ไต่ XP ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกัน สำหรับตัวละครในธีมนี้นะครับผมมันจะออกไปทางอะไรคล้ายๆแนวทะเลทรายคล้ายๆโลกยูโทเปียที่มันล่มสลายไปแล้วนะครับก็จะมีพวกกลุ่มกองกำลังใต้ดินนะประมาณนี้แหละผมคิดว่ามันจะคล้ายๆหนังเรื่องอะไรวะ Mad Max อะประมาณนั้นอะ โอเค ไอ้โจ้แม่งเอ้ยมีถังในตัดด้วยก็เท่เลยว่ะ skill ตัวละครมันจะมีทั้งโซ่แส้กุญแจมือนะครับผมโอเคแล้วก็มาดูหุ่น top Battle Pass ของซีซั่นนี้ครับผมนั่นก็คือ โอไรบอลนะครับผมนี่ไงว่าใช่จริงๆแหละ Mad Max ดูดิมันมีไฟมาเนี่ยเฝ้าโอ้ยโตก็เท่ ตอนนี้เติมไม่ทันเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันนะแล้วของรางวัล Legend ระดับ Epic และก็ Legend ซีซั่นนี้นะครับผมมาดูกันเลยโอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งมาแบบแนวอะไรอะโคตรไฟบรรลัยกันแนว metal hardcore deathcore เลยนะครับผมโอ้โห โอเคครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าเสียเวลาเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่านะจ๊ะ
New wave of man and machine, alive with the dream to bring in the heat. Make way to vent the new order, breaking down borders, none to defeat. So ready, never more prepared. At the top of our game, so you better not dare. Calm before the storm, victory is won, all or nothing, it's an all-out war.
安らかに眠れ。
เอาฝั่งบ้านมีการบวกกันนะจ๊ะ เอาเก็บไปหนึ่ง ผู้โชเรียกหุ่นเรียกหุ่น มีการเรียกหุ่นเกิดขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม โอเค skill cooldown หุ่นผมเต็มแล้วนะแต่ผมยังไม่เรียกนะไม่รีบนะครับผมยังต้นเกมอยู่เลยนะจ๊ะนี่เรามาใช้ tactical ในการเล่นดีกว่า สวปอะไรพี่นี่เราของดีประจำตำบลบ้างไฟยโสสวปสวูด เราต้องไปแบบ moonwalk นี่เราเอาไปอีกหนึ่งเม็ดจ้าโอ้ย อุ้ยมันบวกใครอยู่อะ
まだまだいけるな。
เดี๋ยว ไหน อยู่เฉยล็อกเป้าล็อกเป้าสายยันโอ้ล่วงไปเด้
メカの操縦中は油断するな。
เราต้องตามผลงานครับผม เราต้องไม่ปล่อยแฟนเพลง FC แฟนคลับของเราให้รอนานนะจ๊ะมาตามเลย โอ้โหเมทาฟ้าแป๊บๆมาแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า อยู่ไหนจ๊ะมาถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมได้เวลาเรียกหุ่นแล้วแล้วผมก็จะเลือกเป็นฮอตสติลนะครับผมหุ่นประจำตัวที่เป็นตัวโปรดของผมตัวหนึ่งเลยนะครับผมฮอตสติลสายแท้งคนเก่าพี่เป้าคนเดิมนี่เราเจอแล้วเอาไปดี วิวิวิ อะไรวะเนี่ย ชวบชวบสวีทจุก อยู่นี่จะแม่จ๋านี่เราสายถึกสายแทงในตำนานครับผม เรียบร้อยอะ
さすが俺の相棒だ。
ไปไหน โอเคเดี๋ยวเก็บงานก่อนนะครับผม ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยลงไหนลงไหนเอา วิวิอย่าแย่งอย่าลัดกูมึง ไม่ บ้าเอ้ยแม่งลัดกูสัตว์โถ่เอ้ยไม่ได้เลยมึง หมีไฟบันไลกัน ไอ้ดิยิงเข้าไปหนักหน่วงสำหรับการเล่น Hot Steel นะครับผมเราไม่ต้องแบบว่ายังไงอะไม่ต้องใช้ passion movement ในการเล่นมากมายนะครับผมเพียงแต่เราวางเป้าให้มันแม่นๆเท่านั้นแหละครับผมเพราะว่า damage การโจมตีของเจ้า Hot Steel เนี่ยยังไงมันก็หวังผลได้อยู่แล้วนะครับผม ยังไงขอให้วางเป้าให้แม่นๆนะเพราะว่าเราไม่ใช่สายจุกนะเราเป็นสายยิงไกลนะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเปลืองตัวเข้าไปบวกไปประชิดตัวนะครับผมแต่ว่าผมก็เอาอีหาแอบอยู่หลังบ้าน แต่ผมก็อยากจะลองหัดเล่นพวกสาย attacker ดูมั่งนะ ก็จะพยายามฝึกฝนดูนะครับผมเพื่อการเล่นที่หลากหลายขึ้นนะแต่ว่ากลัวแบบตอนบวกเข้าไปยังสู้เขาไม่ได้วะ แฟบสวีท ให้ดูหุ้ย อ๋อมีสายสเก็ตน้ำแข็งตามเรามานะครับผม แต่ว่า ยังไงนะอุ้ยหาเอ้ย ปืนลันโชะ ชูบมันจะปีนไปหาพระแสงเลเซอร์เลยวะ แต่ว่า ชูบ นิ่ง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 
よそ見すんなよ。
เรียกหุ่นเรียกหุ่นเรียกหุ่น
俺はこっちだぜ。
เดี๋ยวก่อนเรียกหุ่นละนี่เราบึ้มเข้าไป เฮ้ย มันยิงใครวะ อ้าวมีคนไหลเว้ยมีคนไหลอยู่ขอบวงนะครับผม เดี๋ยว เราใช้ tactical ซึ่ง tactical ของเราง่ายๆนะครับผมเราก็ไหลมันกลับนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนชวบสเก็ตเว้ยสเก็ตสายสเก็ตอีกแล้วไปไหนโอ้ยกำลังส่อง snipe อยู่นี่อยู่นี่
尊敬するライバル
โอ้โหกะส่อง snipe นอกวงปราบ เฮ้ยทำไมมันเงียบๆปกติวะ ชวบ แฟบ อ้าว อะไรจะอีหนู บึ้มเข้าไปบึ้มเข้าไป ออโรล่าออโรล่า
の選手しか残ってい
แตกไปดิ นิ่งๆไว้ ฟืบ
トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
โอ้ยิงใครวะ เดี๋ยว นี่เรามึง ขอแจมหน่อยดิขอแจมหน่อยดิเพ่ ออกดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็นหุ่นเรา เราจะ RPG โจมตีด้วยนะครับผม เอาแล้ว วงเดือดแล้วครับ นี่เราฟักทู
おっと痛そうだ
สวีท ถามว่าเล่น Hot Steel นี่มันแบกได้ไหมเหรอผมขึ้นยังไงผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับวงสุดท้ายเราจะเจอกับหุ่นยนต์ตัวไหนมากกว่านะครับผมถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นั่นแหละแต่เกิดเราเจอตัวที่แบบจุกไวๆเนี่ยเราก็เน้นยิงระยะกลางนะครับพยายามอย่าเข้าไปแลกกับมันนะครับผมซึ่งถ้าเป็นวงสุดท้ายที่แบบว่าบีบอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็พยายามแบบว่ายังไงใช้ยอดตึกให้เป็นประโยชน์นะครับผมเรายิงแล้วเราก็แดกไปตึกนั้นทีแล้วก็ยิงแล้วก็แดกไปตึกนี้ทีนะครับผมพยายามจะอยู่กับที่นะ เฮ้ยเอา หายไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยโชอ้าวมีคนหลอยมีคนจะหลอยหลัง เฮ้ยจริงๆระยะนี้ Ion Cannon นี่ยิงทีเดียวแตกเลยเนี่ย
よそ見するなよ。
แสดงว่าต้องมีเกราะม่วงแน่นอนอ่ะ
俺はこっちだぜ。
เดี๋ยวกันอ้าวเปลี่ยนกลับ เอ้าอหย่างของมันวะไอ้ห่า
安らかに眠れ。
เรียกหุ่นแล้วก็เปลี่ยนกลับเฉยตายสิครับพี่โบดิ ไปเข้าวงกันดีกว่าฟืด เดี๋ยวเราเนี่ยจะแย่ครับผมแบบว่ายังไงก็ไม่รู้สินะแบบว่าไม่ค่อยถูกกับวงสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เลือดอีดอกปั๊มเลือดก่อน ไปรู้ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเรามี gravity jumping ครับผมช่วยครับ ชุด แม่งอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่เหรอพี่ วิ่งไม่โดนไม่โดนอย่า
今のは
โดนโดนโดนไม่จะคุณไอ้สัตว์
俺さ。今のは俺さ。
ดู มันจะตายอะไรเงี้ยเฮ้ย
やっぱり慣れてるメカの方がいいな。
จุกหนีครับผมฟืด ชวบ ไหนมึงนี่เรา เรียบร้อยโอ้โห ที่หนึ่งครับผม เป็นยังไงล่ะ
簡単に優勝しちゃうなんて。
นี่ใช้แบบว่าเทคนิคแบบพลิกแค่นิดเดียวนะครับผมแค่บินข้ามหัวแล้ว tactical แบบว่าหันหลังกลับมายิงแค่นี้นะครับผมแต่ตอนแรกที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบนะครับผมอยู่นอกวงนะนี่ไงอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปราปิก้าเป็นไงกูโฆษณาให้ฟรี โอเคมาถ่ายรูปกันหน่อยนะครับผมตามธรรมเนียมนะจ๊ะเอาอีเวนไม่ทัน ที่หนึ่ง MVP ครับผม เดี๋ยวมาดู stat ซิ ก็ kill หุ่นมา13นะฮะแล้วก็ kill ผู้เล่นไป12นะน้องๆเฮ้ย โอ้ซีซั่น11ก็จะมีการสรุปการเล่นของเราตั้งแต่ต้นเกมมาให้เราดูด้วยนะท่านผู้ชมโอ้เพิ่มเข้ามาใหม่นะจ๊ะ แก๊ปผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ยังไงอ่ะเอาเป็น EP หน้าแล้วกันนะครับผมจะลองมาเติม Battle Pass นะแล้วก็ลองมารีวิวเล่นตัวละครของซีซั่นนี้นะครับผมรวมถึง skin ปืนแล้วก็หุ่นยนต์ top Battle Pass ของซีซั่นนี้ด้วยแล้วกันเลยนะแต่ไม่แน่ใจว่า XP ของ Battle Pass จะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนย้อนหลังด้วยเลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ดูแลสุขภาพแล้วก็พยายาม safety ตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดนะครับผมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับแมสเมิร์ดอะไรถุงยางใส่เข้าไปครับผมและยังไงก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้คุณลุงเล่นเกมด้วยนะจ๊ะสุดท้ายนี้กับผมต้องขอกล่าวคำว่า เมืองไทย สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ แยกย้ายอะ